สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูเรื่องของการ sideway แล้วมันจะขึ้นจะลงเนี่ย การวิเคราะห์มันจะเป็นยังไงจากกราฟที่จบไปแล้วนะครับ เราเห็นว่าไอ้ตอนเนี้ยกราฟทองเนี่ยมัน sideway down ใช่ไหมครับ sideway down ในโมเมนตัมที่ไม่ได้ไม่ได้ down แบบชัดเจนมากนะครับ ก็ down แต่ว่าเป็นการ sideway down เคลื่อนตัวช้าๆนะครับ ผมบอกแล้วว่าการมองเห็นการ sideway เนี่ยเราอาจจะลองแบ่งแบ่ง channel กลางให้มันดูเลยก็ได้นะครับ โดยวิธีการแบ่ง channel เนี่ยก็จับตัวนี้นะแล้วก็ลากเข้ามาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองลบเส้นนี้ออกไปก่อนนะฮะ จับเข้ามาแล้วก็ลากเข้ามาตรงกลางเลยนะครับ เหมือนมองเหมือนเป็นแนวรับแนวต้านได้อีกนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆนะครับ แบบนี้นะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีผลต่อการขึ้นและลงใน channel ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะติด channel กลางเราขึ้นไปนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ผ่านมาในที่คล้ายๆกันนะที่ผมหาเจอในกราฟนะฮะอย่างเช่นในช่วงเนี้ยเป็นการ sideway down เห็นไหมฮะ sideway down แต่ว่ามีการฉีกขึ้นไปของกราฟประมาณนี้เห็นไหมฮะว่าช่วงของ sideway down เนี่ยมันก็ช่วงแรกมันจะวิ่งอยู่ใน channel นะครับอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยวิ่งอยู่ใน channel อย่างชัดเจนละแต่มันเป็นการ sideway down เพื่อทะลุกรอบเข้าไปดูลักษณะของการทะลุกรอบนะครับ ให้เราดูสังเกตจากโมเมนตัมของเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งหลายแหล่ดีๆนะครับว่า พอถัดจากช่วงนี้ไปแล้วเส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ ไม่มีการลงผ่านจาก Channel นะครับผ่านจาก Channel กลางเลยนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาจนเส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ ทะลุลงไป ตรงนี้เราก็สามารถเปิดออเดอร์ได้นะครับ หรือถ้าใครมองเห็นในเรื่องของแนวรับแนวต้านในช่วงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดออเดอร์ buy ตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะเรามั่นใจว่ามันไม่ได้มาทะลุ channel กลางละตอนนี้มันมีโมเมนตัมที่จะขึ้นไป เพราะการทะลุตรงนี้เห็นไหมครับว่า การทะลุช่วงนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ทำให้โมเมนตัมของเส้น สิบสี่ เสียไปเลยเห็นไหมฮะ มันเป็นการแค่การ swing low หลอกเราเท่านั้นเองนะฮะเส้น อี เอ็ม เอ ก็ไม่ได้ร่วงลงมานะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นโมเมนตัมขึ้นเล็กๆ เห็นไหมฮะ ขึ้นไปเล็กๆ ตรงนี้เราขยายให้ดูเรื่อยๆนะครับเราจะต้องหาใหม่เนี่ยฮะ ลองดูนะครับ เนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ ก็ยังเกาะอยู่ใกล้ๆกับในส่วนของ trend line ด้านบนนะฮะ แนวต้าน trend line ตรงนี้แล้วก็ทะลุขึ้นไปครับ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูส่วนของการ sideway แล้วมันทะลุลงมาด้านล่างมั่งนะครับทะลุลงมาด้านล่างมั่งผมหาเจออยู่อันหนึ่งนะครับ แต่จริงๆนี้เราก็มองเห็นนะครับว่าเอามองจาก sideway ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลบเส้นทุกอย่างออกก่อน เนี่ยเราเจอกรอบ sideway นะครับ ตรงนี้แล้วนะครับสมมติตรงนี้อ่ะ เพราะว่ามันมีจุดกระทบหลายจุดด้านล่างนะ เรามองถือว่าเป็นแนวรับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะทะลุกรอบล่างนะครับ ดูจากเส้นแนวโน้มโมเมนตัมก็ได้นะครับ พอเราเจอกรอบแล้วสิ่งที่เราทำต่อมาก็คือการตี channel กลาง นะครับ การตี channel กลาง คือมันจะตรงเป๊ะหรือไม่ตรงก็ได้ เราตีเพื่อมองหา โมเมนตัมนะครับของกราฟทั้งหมดว่าเป็นลักษณะไหนจาก อี เอ็ม เอ สิบสี่ เนี่ย อี เอ็ม เอ สี่ อี เอ็ม เอ อ่าห้าสิบ เส้นเส้น เส้นร้อยผมหายไป <laughs> เมื่อกี้นี้เนี่ยประมาณนี้ เราตีทุกอย่างแล้วก็ดูองค์ประกอบของตัว Channel ดูองค์ประกอบของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่ามันจะลงนะครับ อันนี้ก็ทะลุทิ่มลงมาถึง สองหมื่นหนึ่งพัน จุดนะครับ เนี่ย พอ sideway ปุ๊บ พอมันเปลี่ยนกรอบมาเล่น Channel ตรงเนี้ยสร้างเรียบร้อยเนี่ย เราก็ดูอีกนะว่าโมเมนตัมของมันเนี่ยพร้อมที่จะทะลุกรอบขึ้นไป เท่านั้นเองครับ เวลาดู sideway ผมก็จะดูว่ามันจะสุดปลายกรอบหรือยังเนี่ยจากตรงเนี้ย เพราะว่าเวลามันลงจริงๆอ่ะ ไอ้ตัว สิบสี่ ตรงเนี้ย ถ้ามันไม่สามารถลงมาตัดในส่วนของแนวรับได้เนี่ย โอกาสที่มันจะ ทะลุลงไปเลยก็ไม่มีนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันทะลุกรอบลงมาแล้วใช่ไหม สิบสี่ มันจะมาบรรจบเส้น สิบสี่ ตรงปลายกรอบพอดีเลย นะครับ เนี่ยก็มีทะลุกลับมา pull back ประมาณสองรอบนะครับ แล้วก็ลงลงไป ลงไปจริงๆ แต่ว่าเนี่ยเราก็เห็น อี เอ็ม เอ แล้วว่า เอ่อ มันพร้อมที่จะลงอยู่แล้วนะ ลักษณะของ อี เอ็ม เอ มันเรียงตัวเป็นโมเมนตัมขาลงนะครับ ในในส่วนของ อี เอ็ม เอ สิบห้า นะครับ ชัดเจนนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ วิธีการดู เห็นไหมฮะในส่วนของ อี เอ็ม เอ สามสิบ มันก็บอกทิศทางลงอย่างชัดเจนของโมเมนตัมไหลลงไปเรื่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยทุกการ sideway เราก็ดูได้นะครับว่าเอ้ย มันจะทะลุหรือมันจะไม่ทะลุนะครับ เนี่ยก็ดูจากโมเมนตัมมันได้นะครับ อ่ะ เนี่ยวางไว้ นะ เนี่ยก็ทะลุขึ้นไป นะครับ จากตัว อี เอ็ม เอ เนี่ยดูจาก สองร้อย ก็ได้ครับ เนี่ยมันตัดขึ้นมาชัดเจนมากนะครับ ในส่วนนี้ คือถ้ามันจะลงอ่ะมันก็ต้องส่งโมเมนตัมลงมาละ นะครับ จุดนี้ทำให้เราสามารถที่จะ confirm ในเรื่องของทิศทางการเล่นแนวโน้มได้ อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นผู้เล่นที่เกาะ เกาะกลุ่มนะครับ เกาะกลุ่มของการเล่น เนี่ย แต่ก็มีบางจังหวะที่แบบเป็น sideway แล้วก็อยู่ๆก็ฉีกขึ้นนะครับ เนี่ย ดูจากตรงนี้ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยสมมติเรามองเห็นเป็น channel ที่ค่อนข้างไม่เป็นเทรนด์นะ เป็น sideway down นะครับ แต่เราก็ดูในส่วนของ อี เอ็ม เอ สิครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ตรงกลาง channel อะฮะ <laughs> เออ แล้วก็มีแนวรับ แนวรับอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ย แนวรับอยู่ตรงนี้ เป็นแนวต้านเก่าอะก็เป็นแนวรับใหม่นะ เนี่ย มันก็เลยขึ้นไป ฉีก channel ไป แต่มันก็ลงมาอีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะ เพราะว่าลงมาหาแนวรับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ขึ้นไปคืนนะ แต่ว่าเราสังเกตได้เลย พอเรามีแนวรับปุ๊บ เราดูจากในส่วนของ เอ่อ อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ การกระชากลงตรงนี้มันเป็นการกระชากลงที่เป็นการสวิงซะมากกว่าการที่จะเป็นแนวโน้มที่จะลงในทันที เพราะว่า อี เอ็ม เอ สิบสี่ มัน confirm แล้วว่ายังไม่ถึงแนวรับนะฮะ นี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมใช้ใช้ดูนะครับ เนี่ย อย่างจุดเนี้ย มันก็ลงไปใช่ไหม อี เอ็ม เอ เชิดขึ้นเชิดขึ้นเชิดขึ้นจนทะลุเนี่ย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ดู เรื่องของ การเบรกของกรอบ sideway อะไรประมาณนี้ครับ อ่า โอเค ลองดูครับผม ลองศึกษาดูไล่ไล่ดูว่าจุดไหนที่มันเกิด sideway แล้วมีการเบรกแล้วพวกเส้น อี เอ็ม เอ ต่างๆเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมองเห็นเองนะครับว่าเราควรจะเล่นหน้าไหนเทรนใหญ่เป็นยังไง การลงมาของมันลงมาเพื่อวิ่งเข้าหาจุดไหน แนวรับตรงไหนเนี่ยเป็นจุดที่เราจะต้องทำการศึกษานะครับ เราจะได้มั่นใจในการเข้าออเดอร์แล้วคิดแล้วเกาะสามารถเกาะเทรนใหญ่ตามไปด้วยได้ครับผม โอเค ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ